คนมีบ้านมีที่ดินครับ การนำบ้านหรือที่ดินเนี่ยไปรีไฟแนนซ์หรือว่าจำนองเนี่ยน่าจะเป็นหนทางหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการเงินก้อนมาหมุนใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับแต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะการรีไฟแนนซ์หรือว่าการจำนองเนี่ยมันก็มีข้อกำหนดที่ค่อนข้างหยุ่มหยิมครับในบางครั้งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวไปเลยเราอาจจะพลาดโอกาสในการได้รับอนุมัติได้นะครับและเมื่อเรากลับมาเตรียมตัวและไปขอสินเชื่อใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้ต่อเนื่องเลยนะครับเพราะเราเนี่ยมีประวัติในการอนุมัติเนี่ยที่ไม่ผ่านแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะรวมสามเทคนิคนะครับที่เราเนี่ยจะตรวจเช็คได้นะครับว่าเราเนี่ยจะรีไฟแนนซ์หรือว่าจำนองบ้านได้หรือไม่ได้พร้อมวิธีการแก้ไขนะครับเพื่อช่วยให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสในการได้รับอนุมัติเนี่ยที่สูงสุดครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Keng KK กับผมเก่งนะครับครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอยากจะขอรบกวนเพื่อนๆครับช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อและการเงินที่ทางผมเนี่ยจะนำมาอัปเดตอยู่เป็นประจำนะครับในยุคสมัยนี้นะครับการขอสินเชื่อเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับและหลายคนเนี่ยก็บอกผมมานะครับเอ้ยทำไมไม่ลองสินเชื่อที่แบบไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันล่ะจะได้แบบปลอดภาระเนาะไม่ต้องใช้บ้านไม่ต้องใช้รถความเป็นจริงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากสมัครสินเชื่อพวกนั้นครับที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันเนาะแต่ในความเป็นจริงนะครับสินเชื่อที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันสินเชื่อส่วนบุคคลบัตรกดเงินสดอะไรพวกนี้มันไม่ได้ผ่านกันง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเครดิตไม่ดีจริงหรือไม่มีสลิปเงินเดือนหรือว่าประวัติการเงินเนี่ยไม่ด่างพร้อยเนี่ยเราก็ไม่สามารถสมัครได้นะครับและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการใช้เงินจริงๆเนี่ยการที่เราเนี่ยเลือกที่จะใช้สินเชื่อที่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันน่ะน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับซึ่งสินเชื่อที่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกรีไฟแนนซ์บ้านหรือว่าจำนองบ้านใช่ไหมครับซึ่งสองสองคำเนี้ยจะคล้ายคลึงกันนะครับเพียงแต่เราเนี่ยเลือกใช้คำไหนแค่นั้นเองนะครับและถึงแม้นะครับว่าสินเชื่อที่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันเนี่ยการสมัครเนี่ยอนุมัติค่อนข้างง่ายกว่าสินเชื่อที่ไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันแต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนี้นะครับในคลิปนี้นะครับผมรวบรวมสามเทคนิคนะครับที่ทำให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสนะครับในการอนุมัติถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการที่จะรีไฟแนนซ์บ้านหรือว่าจำนองบ้านนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับก็คือมูลค่าของบ้านเรากับมูลค่าหนี้ครับถ้าเกิดว่าในกรณีที่มูลค่าบ้านของเราเนี่ยณปัจจุบันนะครับสูงกว่ามูลค่าหนี้ณปัจจุบันของเราในกรณีนี้นะครับเราเนี่ยสามารถรีไฟแนนซ์หรือว่าจดจำนองได้ครับแต่ในกรณีนะครับที่มูลค่าบ้านของเราเนี่ยยังน้อยกว่าหนี้คงค้างปัจจุบันนะครับกรณีเนี้ยเราจะไม่สามารถจดจำนองได้นะครับผมเน้นคำว่าปัจจุบันนะครับเพราะใครจะไปรู้ครับว่าบ้านเนี่ยราคามันจะขึ้นเท่าไหร่หรือว่าที่ดินเนี่ยราคามันจะขึ้นเท่าไหร่ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราซื้อบ้านเมื่อสิบปีที่แล้วราคาบ้านพร้อมที่ดินเนี่ยอยู่ที่ห้าล้านบาทแต่เมื่อณเวลาปัจจุบันที่ผ่านมาสิบปีที่เรามีการผ่อนชำระไปแล้วเนี่ยค่างวดหรือว่าค่าเงินคงค้างหนี้เราเนี่ยอาจจะเหลืออยู่สี่ล้านบาทแต่ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับผ่านมาสิบปีแล้วเนี่ยราคาบ้านและที่ดินเนี่ยส่วนใหญ่มักจะสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับประการแรกเลยครับอยากให้เพื่อนเนี่ยลองเช็คราคาประเมินของบ้านและที่ดินณปัจจุบันของเราก่อนนะครับว่ามีมูลค่าอยู่ที่เท่าไหร่หลังจากที่เราเช็คเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาเช็คหนี้คงค้างปัจจุบันครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าบ้านเนี่ยและที่ดินมูลค่าสูงกว่า หนี้คงค้างปัจจุบันสามารถจดจำนองได้รีไฟแนนซ์ได้ครับทำเรื่องสมัครได้เรียบร้อยเลยครับ กับสิ่งที่สองนะครับที่เราเนี่ยสมควรที่จะตรวจสอบเลยนะครับก็คือหนี้คงค้างปัจจุบันของเราครับว่ามีหนี้สินเนี่ยเยอะหรือเปล่านะครับในข้อแรกนะครับที่เราเนี่ยตรวจสอบไปแล้วแหละว่าบ้านและที่ดินของเราเนี่ยมีมูลค่าสูงกว่าหนี้คงค้างปัจจุบันที่เป็นหนี้บ้านหรือว่าที่ดินใช่ไหมครับแต่เขาเนี่ยก็จะเช็คมาในส่วนของค่าใช้จ่ายของเราด้วยครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนโทรศัพท์ผ่อนสินเชื่อผ่อนหลายตัวแล้วนะครับแล้วเงินที่เราเหลือใช้ในแต่ละเดือนเนี่ยเพียงพอในการส่งค่างวดใหม่ของเขาหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าไม่เพียงพอเนี่ยเราก็จะไม่สามารถรีไฟแนนซ์หรือว่าจดจำนองที่ดินหรือว่าบ้านได้เช่นกันนะครับหลักการเช็คเลยนะครับก็ให้เราเนี่ยลองคำนวณดูง่ายๆนะครับว่าเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายต้องผ่อนต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่ยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่ารายได้ของเราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับเรามีผ่อนบ้าน หนึ่งพัน บาทผ่อนรถ หนึ่งพัน บาทแล้วก็มีการผ่อนนู่นนี่นั่นเนี่ยรวมอีกประมาณ หนึ่งพัน บาทนั่นหมายความว่านะครับเงินที่เราได้ในแต่ละเดือน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะหักไป สามพัน บาทครับเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องผ่อนค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมครับทำให้เราเหลือเงินเนี่ยต่อเดือน เจ็ดพัน บาทถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนำบ้านและที่ดินไปจดจำนองนะครับและเราเนี่ยจะต้องจ่ายค่างวดที่มากกว่า เจ็ดพัน บาทมันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่สถาบันการเงินเนี่ยจะอนุมัติเพราะรายได้ต่อเดือนเราเนี่ยไม่พอส่งค่างวดนั่นเองนะครับในกรณีนี้นะครับอยากให้เราเนี่ยลองเช็คดูแล้วก็ชำระตัวแบบเล็กๆน้อยๆที่เราเนี่ยสามารถชำระได้ไปก่อนนะครับเพื่อให้ภาระของเราเนี่ยลดลงให้มากที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อที่สองนะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือประวัติเครดิตของเราครับที่ไม่ค่อยดีครับส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆจะเข้าใจว่าเครดิตเนี่ยมีแค่คำว่าดีและไม่ดีใช่ไหมครับในความเป็นจริงนะครับเครดิตเนี่ยก็จะมีอยู่หลายเลเวลครับจะมี A B C D E F ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยไม่ใช่เครดิต A ไม่ใช่เครดิต B นะเราอาจจะอยู่ที่เครดิต C แต่ว่าเราเนี่ยเลือกที่จะใช้สินเชื่อแบบใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันใช้บ้านใช้ที่ดินโอกาสในการอนุมัติเนี่ยก็ยังพอมีนะครับอาจจะโอกาสสูงด้วยซ้ำไปนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยผ่านข้อหนึ่งข้อสองมาแล้วนะครับในกรณีที่เราเนี่ยไม่ผ่านเพราะเครดิตเนี่ยอาจจะมีแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กรณีก็คือเราเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการฟ้องล้มละลายหรือว่าอยู่ในขั้นตอนการยึดทรัพย์อะไรประมาณนี้นะครับโอกาสในการผ่านเนี่ยอนุมัติเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับก็คือในเรื่องของเครดิตเนี่ยขอแค่เราเนี่ยยังไม่ขึ้นลงขึ้นศาลหรือว่าเราเนี่ยยังไม่หนักมากโอกาสในการอนุมัติเนี่ยก็ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นสามวิธีนะครับที่เราเนี่ยอาจจะต้องเช็คก่อนนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะนำบ้านหรือที่ดินเนี่ยมารีไฟแนนซ์หรือว่าจดจำนองนะครับเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้เพิ่มโอกาสในการอนุมัติเนี่ยที่สูงขึ้นและก็ไม่เสียเวลาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่สามารถมีโอกาสในการอนุมัติได้เนาะถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่านข้อที่หนึ่งมูลค่าบ้านไม่ถึงจริงๆเนี้ยไปสมัครก็เสียเวลาเสียเอกสารครับก็เป็นไปตามขั้นตอนเลยนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเพื่อให้เราเนี่ยเพิ่มโอกาสแล้วก็ลดเวลานะครับแต่จะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะครับ ครับและนอกจากคลิปคลิปนี้แล้วนะครับทางผมเนี่ยได้มีการรีวิวสินเชื่อ หรือว่าเทคนิคการเงินเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจนะครับสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับโดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ